สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแหมแล้วเนาะ กับ phatta supasit วันนี้พัดจะปาไปผ่อต้นไม้ชนิดนึ่งเจ้า สูงใหญ่พอสมควร เพราะว่าปลูกมาหลายปี๋เนาะ เข้าไปตังใน เดี๋ยวพัดบ่แน่ใจ๋ว่าพัดจะเข้าไปได้ก่อ แต่บริเวณรอบนอกอะ มีต้นน้อยๆ หลายต้นอยู่เจ้า ถ้าเข้าไปก็กั๋วมันจะลึกเกินไปเนาะ ในป่าเนาะ วันนี้ต้นไม้ชนิดนี้เอามาเป๋นสมุนไพรได้ตวยเจ้า ฮักษาโรคภัยต่างๆ ในร่างก๋ายเฮาเนาะ นั่นก็คือต้นทองกวาวเจ้า บ้านพัดเปิ้นฮ้องว่าต้นดอกกวาว ดอกก๋าวเจ้า ตางภาคอีสานเปิ้นก็ฮ้องว่าดอกจานเนาะ ดอกเปิ้นจะออกช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมีนา จะงามขนาดเจ้า จะเหลือง เหลืองออกส้มๆ เนาะ สีเปิ้นสวยมากเลยเจ้า ดอกก็สวยตวย แต่ไม้ชนิดนี้ส่วนมากเปิ้นจะตัดทิ้งกั๋นแล้วเจ้า เพราะว่ามันสูงใหญ่เนาะ แถวๆ บริเวณใก้บ้านเปิ้นจะตัดทิ้ง เสียดายเหมือนกั๋นเจ้า อยากจะหื้ออนุรักษ์ไว้ ไว้หื้อรุ่นลูกรุ่นหลานเปิ้นได้หันเนาะ รูปลักษณ์ของดอกไม้โบราณ ดอกไม้ชนิดนี้ปลูกมาเมินละ เดี๋ยวคนรุ่นหลังเปิ้นจะบ่ฮู้จักกั๋นเนาะ วันนี้พัดจะปาไปผ่อสรรพคุณของทองกวาวเด็ดๆ เยอะแยะมากมายเจ้า ใบเปิ้นก็เอามาทำเป๋นใบต๋องเนาะ ห่อขนมได้ตวย พัดไปเก็บหื้อแม่บ่อยๆ เจ้า เดี๋ยวพัดจะปาไปผ่อสมุนไพรทองกวาวเจ้า ตวยพัดไปผ่อเลยเจ้า ต้นก๋าวเจ้า ตางบ้านพัดเปิ้นฮ้องว่าดอกก๋าวเจ้า หรือว่าภาคกลางเปิ้นจะฮ้องว่าทองกวาวเนาะ ตางอีสานเปิ้นฮ้องว่าต้นจานเจ้า อันนี้ต้นเปิ้นยังน้อยอยู่เนาะ ต้นใหญ่จะอยู่ตางในปู้นเจ้า ต้องเข้าไปตางในแหมน้อย ดอกเปิ้นก็จะออกช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมีนานะเจ้า ผลจะเป๋นฝักรูปขอบขนาดแปนนะเจ้า มีเม็ดตี้ป๋ายฝักเนาะ เป๋นไม้ตี้ควรอนุรักษ์ไว้แต๊เลยเจ้า บ่อยากหื้อใผตัดเนาะ เก็บไว้หื้อลูกหื้อหลานผ่อ ดอกเปิ้นงามเจ้า ดอกก๋าวนี่นะ หรือว่าดอกทองกวาวเนี่ยเจ้า ส่วนตี้ใจ๊เป๋นยาก็เป๋นยาง ใบ ดอก แล้วก็เมล็ดนะเจ้า ใจ๊เป๋นยาได้ทุกส่วนเนาะ ใบแบบนี้ก็เอาไปห่อขนมเจ้า พัดมาเก็บหื้อแม่บ่อยๆ เอาใบไปห่อขนม ทำเป๋นขนม ทำกล้วยกวน ทำมะม่วงกวน เอาไปตากเจ้า ใจ๊ประโยชน์ได้ทุกส่วนเจ้า ยางแก้ท้องร่วงได้เจ้า สรรพคุณทางยาของเปิ้นเนาะ ยางแก้ท้องร่วง ใบใจ๊ต๋ำพอกฝีแล้วก็สิวเจ้า ท่านใดตี้เป๋นสิว สิวหัวช้าง สิวขึ้นเต็มหน้าเต็มต๋า เอาใบนี้ไปตำ ตำ ตำ แล้วเอาน้ำ บีบน้ำออก เอาไปพอกไปแต้มตี้สิวนะเจ้า จะจ้วยฮักษาสิวได้ตวยเนาะ จ้วยถอนพิษ แก้ปวดท้องขึ้น ริดสีดวงทวาร เข้ายาบำรุงกำลังอะเจ้า เป๋นยาบำรุงกำลังอย่างดีเลย ส่วนดอก ดอกของต้นทองกวาวเนี่ยนะเจ้า จ้วยถอนพิษไข้ ขับปัสสาวะ คั้นหยอดต๋าแก้ต๋าแดงเจ้า คั้นๆๆ เอามาหยอดต๋าต้านตี้ต๋าแดงเนาะ เอามาหยอดต๋าแก้ต๋าแดง ใจ๊สีเหลืองในก๋านย้อมผ้าเจ้า ดอกของเปิ้นนี่ บางตี้บางแห่งอะ เปิ้นก็เอาไปย้อมผ้าเจ้า จะได้เป๋นสีเหลืองออกมาเนาะ ส่วนเมล็ดหรือว่าเม็ดของเปิ้น ใจ๊ขับพยาธิตั๋วกลม พยาธิเส้นด้าย พยาธิไส้เดือน แก้อาก๋านผิวหนังอักเสบ สำหรับต้านตี้มีอาก๋านคันหรือว่าแสบฮ้อนนะเจ้า หื้อบดเม็ดเปิ้นหื้อละเอียดผสมกับน้ำมะนาวเนาะ แล้วเอามาทาเจ้า ถ้าตำรายาพื้นบ้านล้านนาจะใช้แก่นของเปิ้นนะเจ้า ผสมแก่นมะกรูด แก่นขนุน แก่นมะขามป้อม เผาหื้อเกิดยางไม้ แล้วก็นำมาทาบริเวณรากฟัน แก้ปวดฟันเจ้า จ้วยฮักษาอาก๋านปวดฟัน ฮักษารากฟันได้อย่างดีเยี่ยมเลยเจ้า สำหรับต้านตี้เป๋นตะคริวเนาะ ก็หื้อใจ๊รากเจ้า รากทองกวาว คนทากำจาย กำจัด มะแว้งต้น เส้นเยี่ยว ข้าวสารเจ้า ข้าวเจ้านะเจ้า ข้าวเจ้าตี้เป๋นข้าวสารเนาะ ข้าวสารเหนียว ต๋ำหื้อละเอียด ทำเป๋นยาประคบบริเวณตี้เป๋นตะคริวเจ้า จะจ้วยฮักษาตะคริวได้อย่างดีเลย ส่วนเปลือกหรือว่าต้นของทองกวาวนะเจ้า ผสมกับเปลือกต้นสกุณี และตาลเสี้ยว ตาลเสี้ยนนะเจ้า แจ้น้ำดื่มแก้ซางในละอ่อนเนาะ ละอ่อนเป๋นข่างเป๋นซาง บ่ค่อยกิ๋นข้าวเจ้า ใจ๊สูตรนี้จะจ้วยฮักษาโรคซางในละอ่อนได้เจ้า สารสกัดจากเปลือกทองกวาวนะเจ้า สามารถช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกหื้อใหญ่ขึ้นได้ ถ้าฮ้องกั๋นต๋ามพื้นบ้าน ต้นทองกวาวนี่ก็คือกวาวต้นนะเจ้า ก็เหมือนกับว่าเหมือนกวาวเครือทั่วไปเนาะ ตี้เอามาเป๋นส่วนผสมของสมุนไพร ใจ๊นวดหน้าอก คือทำหื้อหน้าอกใหญ่โตนะเจ้า แต่ต้นทองกวาวนี่เปิ้น ตางท้องถิ่นเปิ้นก็จะฮ้องว่าเป๋นกวาวต้นแหมอย่างนึ่งนะเจ้า เป๋นสมุนไพรคล้ายๆ กั๋นนะเจ้า กวาวต้นกับกวาวเครือเนาะ แต่แยกว่าสมุนไพรทองกวาวนี่เป๋นกวาวต้นเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสรรพคุณของทองกวาวเจ้า เปิ้นมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายพอสมควรเลย อยู่ตี้เฮาจะนำมากิ๋นมาใจ๊ เอามาฮักษาเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อพัดตวยเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะเจ้า เพื่อตี้จะบ่พลาดคลิปต่อไป วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรทองกวาว ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า